ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง RAMZA นะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกอั่งเปาแล้วกันนะครับช่วงแรกนะทุกคนผมว่าจะแจกกับช่องหลักนะครับช่องโมโตโฟกัสนะครับเอาไปเอามาแล้วผมก็เปลี่ยนนะครับผมก็จะแจกในช่องรองนะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะก็จะเป็นการแจกอั่งเปานะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมมาแจ้งกิจกรรมก่อนนะครับสำหรับการหาเงินนะพอดีว่าเกมนี้นะครับมันมีกิจกรรมเพิ่มมาแล้วนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อทำการเล่นละกันนะครับก่อนที่จะมาสอนเพื่อทำการรับละกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันดีกว่านะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Picking Go นะทุกคนสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับตรงนี้นะเป็นกิจกรรมหาเงินนะครับเข้ากระเป๋า Wallet นะครับสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับตัวนี้นะครับมันก็มาประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะทุกคนตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปไปกับช่องหลักไปนะครับตัวนี้นะเป็นกิจกรรม ชวนเพื่อนนะทุกคนตัวนี้เห็นไหมนี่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 เห็นไหมตัวนี้นะครับเราสามารถถอนได้สูงสุดนะทุกคนหกร้อยบาทนะทุกคนหกร้อยบาทนะครับเห็นไหมตอนนี้นะครับผมมีอยู่แปดร้อยดาวเองนะทุกคนยอดสะสมของผมนะครับโอ้โหโคตรน้อยจังนะทุกคนโคตรน้อยเลยนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับก็จะเป็นการรับเห็นไหมนี่ทุกคนกดรับกดคลิกรับหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะได้รับห้าร้อยดาวนะครับเพื่อใช้ในการแลกแบบนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมถ้าเรานะครับสะสมครบนะทุกคน หนึ่งพัน ดาวนะครับเราสามารถแลกเข้ากระเป๋า wallet ได้สิบบาทนะครับตรงนี้ สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะทุกคนเล่นใหม่ๆนะครับก็จะเป็นการปลดล็อกนะทุกคนเพื่อนๆต้องทำภารกิจนี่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 ภารกิจตัวนี้ให้ครบนะทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อาร์เจนตินานะครับเลเวลเก้าสิบสามนะทุกคนนี่เห็นไหมบ้านของผมนะครับอยู่ที่เก้าสิบสามนะครับผมก็ทำการอัพไปเรื่อยๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับเลเวลการถอนของเพื่อนๆนะครับว่าเขาจะให้ถอนอยู่ที่เลเวลไหนนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่มีคะแนนนะครับก็ สะสมนะทุกคนสะสมแล้วก็รอถอนนะทุกคนรอถอนนี่เห็นไหมกดคลิกแบบนี้นะครับเราก็จะได้บ้านหลังถัดไปนะครับ โอ้โห เราผ่านด่านไปที่ประเทศไหน นี่นะครับก็อยู่ที่ชิลีนะทุกคนชิลีนะครับนี่เลเวลเก้าสิบสี่นะครับบ้านหลังที่เก้าสิบสี่นะครับก็ลองเอาไปทำดูได้นะทุกคนตัวนี้เป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นแบบไม่ชวนเพื่อนนะครับตัวนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะถ้าเพื่อนจะเล่นจริงๆนะทุกคนใช้เวลานานมากทุกคนกว่าจะได้นะครับกว่าจะได้เพราะตัวนี้นะครับมันจะ เป็นการนะทุกคนตัวนี้เป็นการส่งคำเชิญนะทุกคนเพื่อนๆถึงจะได้รับคะแนนแบบไม่ชวนเพื่อนนะตัวนี้นะครับถ้าใครจะเล่นจริงๆนะครับก็เอาไปชวนเพื่อนละกันนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับตัวนี้นะครับสามารถถอนเข้าซิมก็ได้นะครับ True Move S นะทุกคน เอ ไอ เอส ดี แท็ก หนึ่งหกแปด แล้วก็ เอ็ม วาย นะทุกคนก็มีให้เพื่อนถอนเช่นกันนะครับสำหรับคนที่อยากถอนละกันนะครับก็สูงสุดเหมือนกันเลยนะครับสูงสุดหกร้อยบาทนะครับสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะๆก็ลองเอาไปชวนดูได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับถ้าใครอยากเอาไปเล่นชวนเพื่อนแบบนี้นะทุกคนนี่นะครับ นี่นะทุกคนนี่นะครับก็จะประมาณนี้ละกันนะทุกคนสำหรับเกมที่ผมมาแนะนำให้เพื่อนทำการเล่นนะครับมาเป็นแจ้งกิจกรรมนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการรับเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่ อยากรู้แล้วนะทุกคน โอเคนะทุกคนวิธีการรับนะครับก็ให้เพื่อนนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับในโมโตโฟกัสนะทุกคนหรือช่องหลักของผมนะครับนี่แบบนี้เลยนะหลังจากนั้นนะครับทำการคลิกเข้าไปในช่องนะทุกคนคลิกเข้าไปในช่องแบบนี้นะทุกคน เลื่อนมาตรงที่วิดีโอนะทุกคนเลื่อนมาที่วิดีโอนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่แบบนี้นะทุกคนดูอยู่แบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนนะครับเลื่อนไปตรงที่เกี่ยวกับนะครับที่มีคำว่าเกี่ยวกับนะแบบนี้เห็นไหมทุกคนนี่ก็จะเขียนบอกว่า เพจช่องโมโตโฟกัสแบบนี้ได้ทุกคนให้เพื่อนทำการคลิกเข้าไปได้เลยนะทุกคนกดคลิกเข้าไปใน เพจนะทุกคนเพจโมโตโฟกัสนะครับ เอาโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการกดเข้ามาในเพจของผมเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเพจเพิ่งสร้างใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากกดใจกดพวกนี้ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์สำหรับช่องด้วยแล้วกันนะครับผมก็เพิ่งทำการ สร้างเพจนะทุกคนเพื่อใช้ในการแจกอั่งเปาแล้วกันนะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการกดที่ส่งข้อความนะทุกคนนี่คำว่าตรงนี้นะก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะนี่นะครับคำว่ากดส่งข้อ โอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการกดเด้งเข้ามาสู่ใน แชทเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นการส่งข้อความนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวนี้เป็น อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมทำการทำคลิปไปนะครับ คือว่าสำหรับคนที่เม้นบอกว่าเฮ้ยพี่พิมพ์ผิดหรือเปล่านะครับไม่มีไม้เอกนะทุกคนพอดีว่ามันเป็นรหัสนะทุกคนผมก็เลยไม่ใส่นะทุกคนตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนใส่ตามผมได้เลยนะครับตัวนี้นะครับพิมพ์คำว่าสวัสดีนะทุกคนสวัสดีนะทุกคนนี่เห็นไหมแบบนี้เลยนะครับก็จะมีการอ่านนะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ตามผมได้นะทุกคนทำตามผมได้เลยนะหลังจากนั้นนะครับพิมพ์ตามนะทุกคนอั่งเปานะทุกคน นี่นะครับอั่งเปาฟรีนะทุกคน อั่งเปาฟรีเว้นหนึ่งครั้งนะทุกคนแล้วก็ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะทุกคนภาษาอังกฤษนะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะทุกคนใส่จุดหนึ่งครั้งนะทุกคนแล้วก็ หนึ่งจุดสองนะทุกคน หนึ่งจุดสอง นะแบบนี้เลยนะครับ เฮ้ยผมใส่ผิดนี่ว่าปกติมันจะเป็น อี พี นะทุกคนตัวนี้ผมใส่เป็น พี อี นะนี่นะครับก็ให้เพื่อนพิมพ์ไปนะครับ อี พี นะนี่นะครับกดส่งไปนะทุกคนก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนนะทุกคนมีลิงก์ให้เพื่อนขึ้นแบบนี้นะก็ให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้เป็นการแจกอั่งเปาของผมนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการใส่เบอร์ wallet เข้าไปนะทุกคนเบอร์ wallet เข้าไปนะครับเพื่อใช้ในการรับนี่นะครับกดตกลงนะทุกคนก็จะเป็นการเลือกนะครับว่าเพื่อนๆจะเอาซองแบบไหนนะครับก็จะเป็นการรับแบบนี้เลยนะทุกคนนี่เห็นไหม ตัวนี้นะครับผมก็แจกเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนเก้าสิบเก้าคนนะครับตัวนี้พอดีว่าคนมันเยอะนะทุกคนผมก็เลยแจกน้อยนิดหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคนที่อยากลองเอาไปชวนเพื่อนลองดูนะครับก็ลองเอาไปทำดูได้นะสำหรับช่องโมโตโฟกัสนะครับที่เพื่อนๆตามหาอยู่นะครับก็ลองมาดูที่ช่อง RAMZA ของผมก็ได้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับสำหรับช่อง RAMZA นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยทุกคนผมเกือบลืมนะครับถ้าใครได้ก็เม้นบอกหน่อยละกันนะทุกคนสำหรับใต้ล่างคลิปนะครับเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับตัวนี้สำหรับคนที่รู้แล้วนะครับก็สามารถเม้นรับรหัสผ่านได้เลยนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ถ้าใครได้ก็ได้เท่าไหร่ก็เม้นบอกหน่อยละกันนะครับพอดีว่าผมก็แจกไม่ค่อยเยอะนะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ลาไปก่อนนะทุกคน